สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูต้นกระบองเพชรนะคะ ต้นกระบองเพชรยักษ์นะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะเพื่อนๆนะคะ แต่มีต้นที่สูงลำต้นตั้งตรงค่ะ นี่นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ตรงนี้คือส่วนที่หักไปนะคะ พอหักไปแล้วเขาก็จะแตกลำต้นใหม่เป็นกิ่งใหม่นะคะ รอบเลย นี่นะคะ ลักษณะของกระบองเพชรสายพันธุ์นี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะคะ นี่นะจ๊ะ อันนี้ต้นเขาหักก็จะแทงต้นขึ้นมาใหม่แบบนี้ค่ะเนี่ย ก็คือเขาตายยากนะคะ เลี้ยงง่ายตายยากนะคะสำหรับกระบองเพชรนี่นะคะ ต้นนี้สูงริบเลยค่ะนี่นี่นี่สูงริบเลย สูงประมาณกี่เมตรได้ห้าเมตรกว่าๆได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะดอกของเขาเนี่ยนะคะ ดอกของเขาแทงออกทางด้านข้างลำต้นนี่นะจ๊ะ แล้วก็ต้นนั้นสูงปรี๊ดเลยค่ะนะเห็นไหมคะ สูงแล้วก็ตั้งตรงมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ต้นนั้นสูงแบบไม่มีกิ่งไม่มีดอกออกเลย นี่นะคะ สวยงามจริงๆนะคะสำหรับกระบองเพชรยักษ์เลยสูงปรี๊ดเลยเนี่ย นี่นะคะ โอเคค่ะ พามาดูต้นกระบองเพชรสวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ